ทำไมถึงอยากได้รถใหม่
โอ้โห ทุกคนรู้กันหมดครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงมากมากและยิ่งช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้ซึ่งรถไฟฟ้าตอนนี้ราคาเนี่ยแสนปลายๆถึงล้าน อันก็เลยอยากจะมาแบบเฮ้ยลองดูว่าเราจะ manage เงินเป็นการออมฮะออม to the goal
EV นะครับย่อมาจาก Electric Vehicle ซึ่ง
100% ที่คุณอั๋นชอบมาก 50 25 ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้อภัย
<laughs> รถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเหมาะกับใคร
ต้องบอกงี้เหมาะกับทุกคนเลยครับ
ทุกคน
นี่ไง
อ๋อ
โอ้ ยเป็นไปได้ยังไงมันไม่มีเครื่องยนต์เลยคุณแม็ก
เอานี่คือรถติดแล้ว เท่าที่อันขับมานะฮะอันรู้สึกได้เลยว่านิ่ม รถไฟฟ้าคนเราจะเข้าใจเขาว่ามันก๋องแก่งไงแต่อันรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนรถน้ำมัน
สวัสดีครับ ผมแฮม EasyInvest นะครับ วันนี้เรามาที่โชว์รูม Spider Auto Import บางนานะครับ วันนี้ผมนัดแขกรับเชิญเอาไว้ เป็นหนุ่มหล่อดารานักแสดงจากช่อง 7 นะครับ วันนี้ผมดูทรงแล้วเขามีเกณฑ์จะเสียตังค์นะวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยไหมครับ รออยู่ข้างใน ไปกันเลย ขอต้อนรับสู่ Aom to the Goal นะครับ เก็บเงินเพื่อพิชิตเป้าหมายครับ วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเราคุณอั๋น อัครพัฒน์บุญนาค สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับผม
เป็นเกียรติมากเลย
เกียรติ
อ๋อเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากที่ได้อั๋นดาราจากช่อง
เป็นเกียรติ ครับ
7 มาร่วมรายการ
ครับผม
Aom to the Goal กับเรา
ครับ
อั๋นที่ผ่านมาผลงาน ช่อง 7 เยอะแยะมากมายนี่
เอาเป็น ก็ประมาณหนึ่งแต่เดี๋ยวเอาที่มันเพิ่งจบไปล่าสุดดีกว่า ก็มีทานตะวันสีเพลิงครับ
นี่ไง
กองพารักลั่นฟ้าเดี๋ยวจะมีภาพอินเสิร์ตขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่เดี๋ยวมีพึ่งเลยมีเรื่องอะไรอีก
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายทำอยู่ครับ อุ้มรักปาฏิหาริย์นะครับผม
โอ้โห3เรื่องแต่แน่นอนว่าเรามาที่โชว์รูมรถ
ครับผม
อันต้องอยากได้เรือ
ได้รถสิ
รถนะ
เรือจะมาที่นี่ทำไม
อันอยากได้รถใหม่ใช่ไหม
ครับผมและที่ประเด็นสำคัญคือรถเนี่ยเราอยากได้อยู่แล้ว แต่เราอยากได้รถที่เป็นรถ EV 100%
ทำไมถึงอยากได้รถใหม่
โอ้โห ทุกคนรู้กันหมดครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงมากมาก อย่างที่ทุกคนทราบกันลิตรละ 30 กว่าบาท และด้วยส่วนตัวอันเนี่ย
ครับ
เวลาอันเนี่ยทำงานไม่เป็นที่เป็นทาง เพราะว่ากองถ่ายเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยไปกลับวันหนึ่งเนี่ยมี100 โลขึ้น
ครับ
น้ำมันเนี่ยโอ้โหเติมกันทีแบบ แล้วอ่านไปแบบถ่ายพฤหัสถึงอาทิตย์เนี่ยไปพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไปถ่ายงานใช่ไหม
ไปทำงานเงี้ยพฤหัส
อ๋อ นึกว่าไปไหน
ไปกลับแบบวันละ100
อ๋อ
กว่าโลอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งค่าน้ำมันแพงเราก็เลยตอนนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับรถยนต์
เหรอ อ๋อ ครับโอ้โหแสดงว่าสนใจ
ใช่
รถ EV
ครับ
เป็นหลักเลยแพลนจะซื้อ
Plan จะซื้อเหรออันดูไว้ว่าประมาณ6เดือน
ครับ
หลังจากนี้เพราะว่าณตอนนี้อันนะเพิ่งซื้อรถที่เป็นน้ำมันมา
อืม ครับ
แล้วรถคันนี้อันจะซื้อไว้เป็นรถคันที่2ของบ้านคืออันคำนวณไว้แล้วว่าจากบ้านไปที่ทำงานของคุณแม่เนี่ยมันเต็มที่ไปกลับเนี่ยไม่เกินไม่เต็มที่เลย100โล
ครับ
และเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้ามันวิ่งแบบ300โลขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันแล้วถ้าสำหรับวิ่ง
อืม
ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็เลยอยาก
อ๋อ
ศึกษาให้คุณแม่สัก6เดือนอะไรประมาณนี้
โอ้โห จำเป็นไหมต้องเป็นรถ EV 100% หรือว่าเป็น50ได้ไหม
ถ้าในความรู้สึกของอันนะอันเคยไปดูรถที่เป็นEV
ครับ
50%
ไฮบริดนั่นเอง
ไฮบริดซึ่งมีทั้ง
อ่า
EV มีทั้งไฮบริดมีทั้งน้ำมัน แต่อันเนื่องจากมันวิ่งไปกลับได้ไม่เกิน100โลอ่ะมันไม่คุ้มกับราคาที่เราเสียแล้วค่า maintenance มันเยอะเพราะมันมี3ระบบ
ทีนี้เวลาก่อนซื้อรถเรามีหลักการอยากรู้อะไรอย่างนี้ไหม
เรื่องหลักการเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับรถเนี่ยอันพอศึกษามาบ้างแล้วแต่อย่างที่อันบอกคือเราเพิ่งซื้อรถใหม่มาแล้วเราก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกและยิ่งช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้เรื่องรถไฟฟ้าตอนนี้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแสนปลายๆถึงล้าน
อ่า
อันก็เลยอยากจะมาแบบเฮ้ยลองดูว่าเราจะ manage เงินแต่ละเดือนยังไงเพื่อเป็นการออมนะ Aom to the Goal
อ่า นี่ไง
ว่าเราจะไปยังไงให้ถึงสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้
นี่เลยต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณอั๋นไปดู checklist
ครับ
ว่าสิ่งที่คุณอั๋นก็มีอยู่แล้วแหละว่า1
อ่า
1 2 3 4 checklist มาแล้วแต่ว่าเราจะเอาให้คุณผู้ชมดูด้วยว่า checklist ก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ย จะซื้อรถซื้อราซื้อเรือเนี่ย
ครับ
จะต้องมีอะไรวันนี้พี่เฟิร์สมีคำตอบนะครับเดี๋ยวไปดู checklist กันว่าก่อนจะซื้อรถต้องรู้อะไรบ้างครับ
สำหรับงาน Motor Expo ปี 2022 นะคะ ค่ายรถยนต์มีการจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าและ EV Car กันมากมายหลายค่ายเลยทีเดียวค่ะ กระแสความนิยมและเสียงตอบรับนะคะ ค่อนข้างดีมากเลยค่ะเพราะนอกจากจะเป็น megatrend ด้านการรักโลกแล้ว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมราคาน้ำมันที่แพงในช่วงนี้นะคะ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยหันมาสนใจรถยนต์ EV Car กันมากขึ้นด้วยค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะนโยบายของภาครัฐบาลก็สนับสนุนอีกด้วยค่ะ เนื่องจากรัฐบาลอยากจะให้คนเนี่ยหันมาใช้รถยนต์ที่มีการลดการปล่อยก๊าซมลพิษอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ลงค่ะ มาตรการนะคะก็ประกอบไปด้วยส่วนลดรถยนต์นะคะมูลค่า 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคันสำหรับรถยนต์ที่ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท และมีการลดอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์จาก 80% นะคะเหลือเพียง 60% เองค่ะสำหรับรถยนต์ที่ราคาเกิน 2 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 7 ล้านบาทค่ะ กระแสมาแรงขนาดนี้แถมมาตรการภาครัฐบาลก็สนับสนุนอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเช็ครถยนต์ยอดนิยมจากงาน Motor Expo 3 รุ่นด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ จากค่าย GMW ORA Good Cat รุ่น 400 Tech ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ MG ZS EV นะคะรุ่น D และตัวที่ 3 ค่ะ Tesla ModelY Long Range นะคะ ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ สำหรับตารางในภาพนี้นะคะเป็นข้อมูลที่ทางทีม Easy Invest ได้ทำการสำรวจมานะคะสำหรับใครที่อยากจับต้องรถยนต์ EV Car ในราคาไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือ 1 ล้านนิดๆ ก็มี ORA Good Cat และ MG ZS EV นะคะที่สามารถตอบโจทย์ได้ค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบดีไซน์ศักยภาพความแรงของรถ หรืออาจจะเป็นสาวกของคุณ ElonMusk ก็คงต้องเทใจให้กับ Tesla ModelY Long Range ที่เป็นรถ Luxury SUV ซึ่งราคาก็อาจจะสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ อยู่ที่ประมาณ 3.8 ล้านบาท ในส่วนนี้เฟิร์สขอแนะนำ checklist 3 step ด้วยกันก่อนที่เราจะซื้อรถนะคะ step แรกค่ะ จุดประสงค์ของการซื้อรถและความต้องการรวมถึงลักษณะการใช้รถของเราค่ะ สิ่งสำคัญแรกนะคะก็คือต้องดูก่อนว่าเรามีการใช้รถในลักษณะความต้องการแบบไหน เราเป็นคนที่ใช้รถคนเดียว หรือใช้รถเป็นครอบครัว เดินทางระยะใกล้หรือเดินทางระยะไกล เน้นการขนของไหมวัตถุประสงค์พวกนี้เราต้องเช็คให้ดีก่อนที่จะซื้อรถนะคะ เพื่อที่เวลาเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยราคาที่เราซื้อมาก็จะสมเหตุสมผลกับความต้องการที่เราใช้ค่ะ checklist ข้อที่ 2 ค่ะคำนวณความสามารถในการผ่อนต่อเดือน คำนวณก่อนว่าภาระในการผ่อนต่อเดือนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือนของเราค่ะ ในส่วนของบริษัทไฟแนนซ์นะคะเขาอาจจะอนุมัติให้ท่านเนี่ยอยู่ใน 30-50% ซึ่งมันก็ทำได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเหมาะสมจริงๆเฟิร์สแนะนำให้อยู่ที่ประมาณ 15% ของรายได้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นภาระหนักจนเกินไปนะคะ เพราะเราจะต้องเผื่อเงินส่วนที่เหลือเนี่ยสำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและค่าบำรุงรักษาอื่นๆอีกด้วยค่ะ และ checklist ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 3 เตรียมเงินสำหรับวางดาวน์รถค่ะ ในส่วนนี้นะคะ หากท่านมีเงินเก็บเพียงพอและมีสภาพคล่องเหลือในระยะข้างหน้าอาจจะไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ แต่ถ้าหากยังไม่มีเริ่มเก็บออมซะตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ และหากเรามีความจำเป็นต้องซื้อรถยนต์ในระยะเวลาอันสั้นแนะนำว่าให้เก็บออมต่อเดือนเยอะขึ้นมาหน่อยและเงินลงทุนส่วนนี้นะคะ ก็ควรจะอยู่ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำค่ะ ในส่วนของเงินดาวน์คำนวณไม่ยากเลยค่ะ เอาราคารถยนต์สุทธิหลังส่วนลดทั้งหมดแล้ว คูณด้วยเปอร์เซ็นต์เงินดาวน์ที่ต้องการนะคะ ซึ่งที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ประมาณ 25% ขึ้นไป เมื่อได้ยอดดาวน์แล้วก็หารด้วยจำนวนเดือนที่วางไว้ก่อนที่เราจะไปถอยรถกันค่ะ สำหรับเงินส่วนนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เตรียมเผื่อกันสักเท่าไหร่ค่ะ แต่เพื่อให้การซื้อรถยนต์ EV Car นั้นราบรื่นเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกนิ้งยันเม็ดสุดท้าย ก็ควรจะมีเงินลงทุนส่วนนี้เตรียมไว้ด้วยค่ะด้วยระยะเวลาการลงทุนที่นานพอนะคะ เราสามารถนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปลงทุนในส่วนที่เป็นความเสี่ยงสูงได้ เช่นกองทุนรวมหุ้น หรือบริการ Robo Advisor ผ่านแอปพลิเคชัน Easy Invest ที่ง่ายครบจบในแอปเดียวตามสโลแกนได้เลยค่ะ
นี่เลยครับ checklist จากพี่เฟิร์สเป็นไงบ้างครับคุณอั๋น
คือเบื้องต้นเนี่ยเราจะซื้ออะไรเนี่ยเราต้องคำนวณเงินแล้วล่ะว่าพอต่อเดือนไหมแต่พอเราได้นักวิชาการอย่างพี่เฟิร์สมาเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเฮ้ยมันต้อง manage เงินแบบนี้แบบนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปกระทบก้อนอื่นๆเป็นลูกโซ่ไปมันทำให้รู้สึกเอ้ยเรา manage เงินได้ดีขึ้น
นี่เลยวันนี้ผมเตรียมไว้ 3 รุ่นสำหรับคุณอั๋นให้คุณอั๋นเลือกนะครับ อันแรกนะครับ ORA Good Cat นะครับเกือบเกือบล้านนะครับ อันที่ 2 MG ZS EV นะครับล้านต้นๆกับ Tesla ModelY 3 ล้านปลายๆคุณอั๋นอยากจะลองถึงจะเลือกคันไหน
ORA Good Cat เนี่ยผมไปลองมาแล้ว2MG ZS EV เนี่ยก็ไปลองมาแล้วเหมือนกัน มีแค่ตัวเดียวที่ยังไม่ได้ลองคือ Tesla
นี่ไง
เลยอยากจะมาลอง Tesla ที่นี่ดูว่ามันตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของอั๋นไหม เพราะว่าหนึ่งอั๋นเป็นนักแสดงเนี่ย เราวิ่งทางไกลเราต้องเก็บของเก็บรองเท้าเก็บเก้าอี้เก็บเสื้อผ้าโตบนรถพูดง่ายๆสามรุ่นที่คุณแฮมเลือกมาเนี่ยมันไม่ได้มีอันไหนที่ดีหรือไม่ดีแตกต่างกันอยู่ที่เราใช้รุ่นไหนและตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากที่สุดแค่นั้นเอง
วันนี้ขอเป็นเทสลา
ขอเป็นเทสลาครับผม
นี่ขอเป็นตัวนี้เลยแต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Good Cat หรือเป็น MG นะครับเดี๋ยวเราจะมีแผนให้เขาด้วย
อืม ครับผม
มีแผนในช่วงท้ายเดี๋ยวรอติดตามเลยคุณอ่านพร้อมไหมวันนี้จะพาไปดูเทสลาว่ามันขาวขนาดไหนนะ
อืม พร้อมมากครับ อยากจะไปลองขับ ไม่ใช่รถไม่มีขาวอ๋อสีขาวรถสีขาว
เอา ไม่ รถสีขาวสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเจอเลยเทสลาครับ
อ่า ครับผม
สวัสดีครับคุณแม็กครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่นะครับ คุณแม็กจาก Spider Auto Import นะครับวันนี้มาพูดคุยกับเราครับ
ครับผม
คุณแม็กครับเห็นว่าตอนนี้เทรนด์รถไฟฟ้าเนี่ยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยกำลังมาแรงอยากให้คุณแม็กเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเทรนด์ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นมาอย่างไงแล้วก็รถ EV มันคืออะไรครับ
โอเคต้องบอกงี้ครับว่าเทรนด์ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้กำลังมาแรงในเฉพาะประเทศของเรา
อืม
มันเป็นเทรนด์ของโลกครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยเขาพยายามแข่งกันอยู่ว่าใครจะสามารถปล่อยมลพิษให้เป็นศูนย์ได้เร็วที่สุด
ก็คือไม่ได้แบบปล่อยก๊าซที่เป็นแบบควันสีดำหรืออะไรอย่างนี้
คาร์บอนไดออกไซด์
ประเทศเรานี่ลำดับเท่าไหร่
ใช่
โอ้โหอย่าให้พูดเลยแสบคอไปหมดเลยพูดที
เป็นเลยแสบคอ
พูดยากพูดยากกันเลยทีเดียว
ควันเข้าจมูก
เผื่อคนไม่รู้ว่ารถ EV เนี่ยมันคืออะไร EV
EV นะครับย่อมาจาก Electric Vehicle
นี่ไงคุณ
อ่า
นะครับ
อ่านแปล
ไฟฟ้าล้วน
ใช่เป็นไฟฟ้า
นะ <laughs> ตีไปกับว่าไฟฟ้าล้วน
ไฟฟ้าล้วนถูกไหมก็เข้าใจถูกเนาะ
ใช่ถูกต้อง
มันเข้าใจถูก
ถูกไฟฟ้า
ถูกต้องถูกต้อง
ง่ายๆ
ล้วน
ไฟฟ้าล้วน
ไม่มีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับในการขับเคลื่อนหรือว่าในการทะยานตัวของตัวรถออกไปเป็นไฟฟ้า
อืม อืม
100% เลยจริงๆ
อ่า
โอ้โห 100% นี่คุณอ่านชอบมาก50
ซึ่ง
25ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้อภัย
<laughs>
ไม่ใช่
ก็รถ EV เนี่ยนะครับก็คือรถที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับเป็นตัว
อืม
แหล่งพลังงานใช่ไหม
พลังงานแหล่งพลังงานนะครับของตัวรถนะครับเพื่อสร้างกระแสไฟเพื่อส่งตรงเข้ากับตัวมอเตอร์เพื่อให้รถขับออกไปได้
อ่าฮะ อ่า
โดยตรงนี้มันจะแทนที่การใช้เครื่องยนต์และน้ำมัน
อ่า
อย่างสิ้นเชิง
แต่ยังมีแบตเตอรี่รถอยู่
ยังมีแบตเตอรี่ลูกเล็กที่มันเหมือนกับรถยนต์ทั่วไป
อ่า อ๋อโอเค
อยู่หนึ่งลูก
แต่เปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้า
ถูกต้องครับ
ไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีสารหล่อลื่นอะไรต
ซึ่ง
ไม่มี
่าง
ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแทน
ๆอืม
ถูกต้องครับ
โอเค อย่างนี้ครับคุณแม็กคืออ่านจะพูดในฐานะผู้บริโภคที่กำลังอยากจะได้รถ EV 100% ช่วยกวนคุณแม็กช่วยบอกข้อดีกับข้อเสียที่มันแตกต่างจากรถสันดาปเดิมหน่อย
ต้องบอกงี้ครับว่าข้อดีก็คือ1ช่วยเกี่ยวกับตัวโลกของเราเนาะอันที่2นะครับก็คือสามารถ ประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย มันประหยัดยังไง1 นะครับการใช้ค่าใช้จ่ายต่อ1กิโลเมตรเนี่ย
ครับ อืม
เรียกว่าเป็นหลักสตางค์ดีกว่า
โอ้โห
อืม
อันที่2รถยนต์เนี่ยไม่มีเรื่องที่ต้องให้ maintenance เยอะ
อ่าใช่
นะครับเพราะว่าไม่มี
อ๋อ
moving part
พวกน้ำมันหล่อลื่นอะไรพวกนี้
น้ำมันไม่ต้องเปลี่ยนใช่สายพานไม่ต้องเปลี่ยนเฟืองแทบไม่มี
อ๋อ ครับ
ครับผมอันนี้มีถึง EV คือทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อครับทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อเลย โอเค
ใช่ครับ
แล้วข้อเสียมีบ้างไหม
อาจจะเป็นในเรื่องของตัวราคาประกันภัย
อ่านี่ก็
อืมจะสูงขึ้นกว่ารถปกติละ
ใช่จะสูงกว่ารถปกติ
ครับ
อันที่สองแม้ว่าเขาได้แก้เริ่มแก้ ให้มันดีขึ้นแล้วก็คือจุดชาร์จหรือสถานีชาร์จ
อ่า จุดชาร์จให้เยอะ
อ๋อ
นะครับ
ขึ้น
ใช่ถูกต้องตอนนี้ผุดเป็นดอกเห็ดเลย
อือฮึ
เขาพยายาม
อ๋อ
ทุกที่มีหมดปั๊มเปิมไหน
แข่งกัน
กำลัง
มีหมด
ใช่ถูกต้องครับใช่
มา ครับ
แล้ว ระยะเวลาในการชาร์จ
ถ้าสมมุติว่าเป็นการชาร์จแบบไฟกระแสตรงหรือที่เรียกว่า DC นะครับ
ครับ
ก็คือ0ถึง 80% เนี่ยใช้เวลาเพียง30นาที
ครึ่งชั่วโมง
ถูกต้อง
โอ้เร็วนะ
ก็คือเหมือนแบบจอดชาร์จปุ๊บซื้อกาแฟกินนิดนิดหน่อยหน่อย
ไปกินข้าวไปห้องน้ำก็
สบาย
ได้ละ 80%
จบละ
รู้ข้อดีข้อเสียแล้วอยากรู้ว่า รถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเหมาะกับใคร
เหมาะกับใครต้องบอกงี้เหมาะกับทุกคนเลยครับ
ทุกคนที่ใช้รถ
นี่ไง
ถูกต้อง
ต้องบอกว่ารถ EV เนี่ยมีหลายยี่ห้อ
อืม
ทีนี้ก็เลยอยากจะถามคุณแม็กว่าอย่างเทสลาเนี่ยมันดีกว่าหรือว่าแตกต่างจากรถยี่ห้ออื่นยังไงครับ
ต้องพูดอย่างนี้ถ้าสมมติว่าจ่ายราคานี้ให้เทสลาเนี่ยครับ
อืม
จ่ายราคารถไฟฟ้าแต่เหมือนได้ขับซุปเปอร์คาร์
อืม อ่า
อ๋อโอ้โห
ซุปเปอร์คาร์ก็คืออย่างน้อยเราได้ image ละหนึ่งเป็นซุปเปอร์คาร์ได้
ถูกต้อง
เท่มาก
จอดรถในห้างนี่ไม่ต้องวนนาน
ไม่ว่า
อืม
<laughs> เสียบเข้าไปเลย
ทางใดก็ทางหนึ่ง
อ่าโอเค
ไปดูไหมเขาจอดรอพวกเราอยู่แล้วคุณอัน
เขาอยากคือตอนนี้อยากสัมผัสมากแล้วเพราะว่า
เนาะ
ดูหน้าเขามองแบบอยากให้เราเข้าไปนั่งแล้วจริง
ไปผมไป หาเลยได้ไหม
มาเลยครับไปเดี๋ยวมาพาไปดู
ๆโอเคครับลองดู ครับผมก็ตอนนี้คุณแม็กก็พาเรามานี่ครับเจ้าเทสลาเขาเรียกว่าตัวท็อ
ครับผม
นี่
ปสุดใช่ไหมฮะ
นี่
ตัวนี้เป็นตัวกลาง
ตัวกลาง
ใช่
นี่ขนาดตัวกลางนี่ยังใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
ใช่
ขาวไหมคุณอัน
ขาวมาก
ขาว
ขาวอึม
ขาว
นี่เดี๋ยวก่อนหมายถึงอะไรรถใช่ไหม
หน้าลูก เมื่อกี้เนี่ยคุณแม่เขาเคลมว่าเทสลาไม่มีเครื่องยนต์
เออ
แต่ทำไมตรงนี้คือเอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้
เดี๋ยวมาเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันคืออะไร
ลองเปิดมาลองเปิดมา
อ๋อ
โอ้ ย ไม่มีอะไรเลยเป็นไปได้ยังไงมันไม่มีเครื่องยนต์เลยคุณแม็กแบตเตอรี่มันก็ไม่มีนะตรงเนี้ย
เนี่ยครับ ก็อย่างที่แม่บอกว่าแบตเตอรี่หนึ่งนะอยู่ด้านใต้นะครับสองไม่มีเครื่องยนต์
อ่า
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
เอานี่คือรถติดแล้ว แล้วไม่ได้เอาเป็นว่าได้ยินเสียงไหมครับตากล้อง ไม่ได้ยินเสียงคือมันเงียบมากคือทุกอย่างในการแจ้งอะไรต่างๆนานาคืออยู่ที่หน้าจอนี้
ทีนี้คุณอั๋นนั่งขนาดนี้แล้วผมว่า test drive เนาะคุณอั๋นเพิ่มความอยากความอะไรของคุณ
ได้เลยได้ฮะ ได้ครับ
แน่นอนวันนี้คุณได้เสียตังค์
นี่เขามีระบบเสียงด้วยนะ
ยังไงฮะ
เปิดประตู ไม่เราอะเปิดสิ
อ๋อผมเหรอโอ้โห ครับผมนั่งขนาดนี้แล้วทีมงานบอกว่าต้องถอยแล้วมีโอกาสหน้าตานี่เหมือนจะเสียตังค์นะคุณแม็กเนาะ
ก็เดี๋ยวผมถอยเลยแต่ถอยไปแค่ test drive
ทาง Spider ของเราเนี่ยมีรถ test ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Model 3 หรือ Model Y
อ่าฮะคือมีทุกโมเดลเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไป test drive กันครับ
เท่าที่อันขับมานะฮะจากโชว์รูมสไปเดอร์มาถึงตรงนี้อันรู้สึกได้เลยว่านิ่มรถไฟฟ้าคนเราจะเข้าใจเขาว่ามันก๋องแก๋งอะแต่อันรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนรถน้ำมันมันเหมือนรถน้ำมันที่แบบ
อืม
เฮ้ยมันขับสนุกอะ
แล้วตอนเร่งอ่ะพี่มัน
ตอนเร่งคือเนี่ยนี่ถ้าคนนั่งแบบไม่ใส่ belt ดูเนี่ย
อุ้ย
เห็นปะ
อุ้ยติดเบาะ
ติดเบาะคือแบบเร็วมากผมชอบตรงเนี้ยฮะ
นะฮะ
มันบอกเหมือนมือถือเลยเราวิ่งได้อีกเท่าไหร่มันดูง่ายมากเพราะว่าเราชินกับมือถืออะมันก็เหมือนหน้าจอโทรศัพท์อะ416กิโล วิ่งตอนนี้65อะไรประมาณเนี้ย
สิ่งสำคัญสำหรับการเก็บเงินก็คือเป้าหมายและเป้าหมายของการซื้อรถในที่นี้เงินก้อนแรกที่เราจะต้องจ่ายก็คือเงินดาวน์ซึ่งจะอาจจะ up to 30% ของมูลค่ารถยนต์ได้เลยนะคะส่วนใครที่วางแผนจะออมเงินมากกว่าเงินดาวน์ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันวันนี้เรามาวางแผนการซื้อรถกันดูค่ะลำดับแรกนะคะเราต้องดูก่อนว่าเราต้องการที่จะเก็บเงินออมตรงนี้สำหรับดาวน์เนี่ยจำนวนเท่าไหร่แล้วก็มีวางแผนไว้ในระยะเวลานานแค่ไหนค่ะในตารางตัวอย่างนี้นะคะเราทำมาให้3ช่วงเวลาด้วยกันค่ะก็คืออยากซื้อรถใน6เดือนอยากซื้อรถใน1ปีหรือใครๆที่คิดอยู่ว่าอยากจะวางแผนซื้อรถในอนาคตแบบไม่รีบร้อนระยะเวลาก็จะประมาณ3ปีค่ะเรากำหนดเงินดาวน์ที่เหมาะสมไว้สำหรับรถยนต์ ORA Good Cat และ MG ZS ที่ 25% นะคะและ Tesla Model Y เนี่ยที่ 30% ค่ะซึ่งยอดออมต่อเดือนก็จะได้ตามในตารางเลยนะคะสำหรับแผนระยะ 6 เดือนและ 1 ปีอย่างที่บอกไปเงินส่วนนี้นะควรจะออมอยู่ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำค่ะโอกาสผิดพลาดต้องน้อยด้วยนะคะเพราะระยะเวลาในการออมนั้นสั้นไม่ควรนำไปเสี่ยงค่ะเช่นออมเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือกองทุนตลาดเงินและตราสารหนี้ระยะสั้น ถัดมานะคะสำหรับแผนระยะ 3 ปีแบบนี้เรามีระยะเวลานานขึ้นก็สามารถที่จะนำเงินออกไปใช้ลงทุนเป็นพอร์ตความเสี่ยงปานกลางได้นอกจากระยะเวลาที่นานขึ้นผลตอบแทนที่คาดหวังก็มากขึ้นด้วยพลังของเงินลงทุนให้เติบโตอยู่ในนั้นดังนั้นยอดออมต่อเดือนก็จะลดลงอย่างมากค่ะ ยอดการออมเพื่อซื้อ ORA Good Cat นะคะเงินดาวน์ 25% อยู่ที่ 27,000 บาทออมต่อเดือนจะอยู่ที่ 5,288 บาทค่ะส่วนยอดการออมเพื่อซื้อ MG ZS EV เงินดาวน์อยู่ที่ 137,000 บาท ออมต่อเดือนอยู่ที่ 6,080 บาทค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ยอดการออมเพื่อซื้อรถยนต์ Tesla ModelY ค่ะ เงินดาวน์จะอยู่ที่ 30% นะคะ ก็อยู่ที่ 1,149,000 บาท ออมต่อเดือนจะสูงถึง 29,000 บาทค่ะ หากใครต้องการที่จะจัดพอร์ตการลงทุนเองนะคะ แบบ DIY ก็สามารถที่จะติดตามรายการปรับพอร์ตบนเพจ Easy Invest ของเราได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้ SCBS ช่วยจัดพอร์ตการลงทุนให้ก็สามารถใช้บริการ Robo Advisor บนแอปพลิเคชัน Easy Invest ได้เช่นกันค่ะ นอกจากเรื่องของการวางแผนการเงินที่ดีแล้ว เราก็อย่าลืมไป test drive ดูรถกันด้วยนะคะ ว่ารถยนต์ที่เราหมายตาไว้เนี่ยถูกใจเราจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นไงครับคุณอั๋นแผนที่พี่เฟิร์สวางไว้สำหรับเพื่อพิชิตเป้าหมายรถ EV ของคุณอั๋น
ในความรู้สึกของอันน่ะอันว่ามันเหมาะกับอันเพราะว่าโอเคอันตั้งเป้าหมายไว้ว่า6เดือนอันอยากจะได้คันนี้ในราคาเท่านี้และอันมีเขาเรียกว่าอะไร
อืม
income เข้ามาเท่านี้มีค่าใช้จ่ายประมาณนี้เราควรจะแบ่งเป็นก้อนก้อนก้อนเท่าไหร่เพื่อที่ในระยะเวลาที่เรากำหนดเนี่ยเราจะได้สิ่งที่เราอยากจะได้รู้สึกว่ามันเอาไป
ครับ
adapt ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้ต่อให้คุณจะไม่ได้ซื้ออะไรก็ตามแต่คุณต้องมีเงินที่เอาไว้เผื่ออุบัติเหตุวันข้างหน้า
อืม ครับ
สุขภาพเราหรือการเจ็บป่วยหรือ
ต้อง
อะไรก็ตามแต่ค่ากินค่าใช้ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้มันไม่ได้มา100ใช้หมด100มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันต้องถ้าได้มา100เราต้องแบ่งเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยมันคือการวางแผนอนาคต
วันนี้ต้องขอบคุณคุณอ๋ำ
ครับผม
ให้คุณอั๋นฝากผลงานกับฝาก IG หน่อยได้ไหมครับ
ครับผมก็ IG เนี่ยครับ I am อัครพัฒน์นะครับ Facebook ก็คืออัครพัฒน์บุญนาคนะครับผมส่วนละครก็มีพุ่มรักปาฏิหาริย์ทางช่อง7กำลังถ่ายทำอยู่เร็วๆนี้ครับผม
นี่นะครับใครชื่นชอบพี่อั๋นนะไปติดตาม follow IG ได้นะใน TikTok คุณก็มีนี่
ครับผม ก็เป็นชื่อเดียวกับInstagram เลยครับ
นะครับผลงานก็ทางช่อง 7ได้
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับสนุกสนานมากต้องขอบคุณสถานที่ด้วย Spider Auto Import สาขาบางนานะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแผนเราไปแล้วลองดูนะครับว่าคุณอาจจะพิชิตรถยนต์คันใหม่ให้กับคุณตัวคุณเองก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณอั๋นด้วยขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับรายการ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม
Aom to the Goal ใน EP นี้นะครับส่วน EP หน้าจะเป็นพิชิตเป้าหมายอะไรเดี๋ยวเรารอติดตามนะครับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับ ครับผม สวัสดีคัรับ
บ นี่เทสลาคุณอั๋น
โอ้โหจูบเลยเหรอ
เริ่มต้นเปิดบัญชีเพียงสแกน QR Code เพื่อให้ทุกเป้าหมายทางการเงินของคุณเป็นจริงครับ